คุณชัยชนกชิดชอบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่ากระทรวงดีนะครับก็ได้เปิดเผยว่าทางกระทรวงดีเนี่ยก็มีการกำลังที่จะเร่งผลักดันนะครับในพระราชบัญญัติส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมหรือว่าพ.ร.บ.เกมนะครับซึ่งเป็นฉบับแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนเลยนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมครับในเรื่องของการพัฒนาแนวทางขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการผู้ผลิตและก็ผู้พัฒนาเกมนะครับรวมถึงผู้ที่ให้บริการแพลตฟอร์มต่างๆที่จำหน่ายเกมในประเทศไทยตลอดจนในเรื่องของการกำกับดูแลอุตสาหกรรมเกมครับที่ไทยก็อย่างเป็นระบบตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้มีประสิทธิภาพนะครับและก็ควบคู่ไปกับการส่งเสริมอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องสอดคล้องกับยุคสมัยนะครับแล้วก็ครอบคลุมในทุกมิติด้วยซึ่งพรบฉบับนี้นะครับจะเกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับที่อยู่ในระบบนิเวศไม่ว่าจะเป็นทั้งทางภาครัฐเองนะครับภาคเอกชนนักพัฒนาเกมรวมถึงผู้เล่นด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของภาคการพัฒนาทักษะต่างๆเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้ครับสะท้อนความต้องการที่แท้จริงของอุตสาหกรรมและก็สร้างประโยชน์อย่างรอบด้านให้กับคนไทยนะครับพรบฉบับนี้นะครับจะเป็นนกลไกที่สามารถทำเม็ดเงินนะครับไม่ไหลออกจากอุตสาหกรรมไปต่างประเทศมากนะครับหากเราสามารถรักษาวัฏจักรให้เม็ดเงินหมุนเวียนในประเทศได้ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบนะครับที่จะสร้างรากฐานให้รัฐเนี่ยสามารถสนับสนุนทุกภาคส่วนของอุตสาหกรรมเกมไปได้มากขึ้นนะครับคุณชัยชนกบอกว่าเรื่องนี้นะครับประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้เล่นเกมมากที่สุดในโลกนะครับ
ครับ โอ้ฮะ
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยนะครับติด1ใน3นะครับร่วมกับฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซียนะครับซึ่งฐานผู้เล่นเกมมหาศาลและชุมชนเกมเนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องไทยจึงมีต้นทุนที่ทรงพลังมากนะครับในเรื่องของการที่จะพัฒนาในส่วนนี้และก็เป็นเหตุผลที่จะเร่งพัฒนาอุตสาหกรรมเกมให้เติบโตอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนต่อไปด้วยเนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับอุตสาหกรรมเกมในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่า
อืม
35,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขยายผลเนี่ยก็คาดว่าจะต่อเนื่องนะครับจึงเห็นว่าเกมเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ในเรื่องของการเล่นอีกต่อไปนะครับแต่ว่าพร้อมที่จะก้าวข้ามความบันเทิงไปสู่ในเรื่องของการเรียนรู้การสร้างสรรค์และก็การสร้างอาชีพในอนาคตได้อีกด้วยนะครับซึ่งทางกระทรวงดีเองเนี่ยก็ต้องการเห็นเกมไทยก้าวออกไปสู่ตลาดสากลนะครับซึ่งถ้าไม่เริ่มเนี่ยก็จะ
โอ้
ต้องบอกว่าต้องเริ่มในวันนี้แหละนะครับเพราะว่าจะได้เป็นอย่างที่หวังไว้ถ้าไม่เริ่มก็คือจะไม่ไปสู่ที่หวังนะครับ
อ่า อืม